ครับสวัสดีครับผม เจ CBL หรือว่าครูใจปืนลีนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ทำงานนะครับก็ เราจะเห็นได้ว่าแรงงานข้ามชาติของพี่น้องชาวไทยใหญ่นั้นในประเทศไทยนั้นมีเยอะมากครับแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปทำอาชีพต่างๆตามความชอบแล้วก็ตามความถนัดของตัวเองนะครับซึ่งอาชีพที่คนไทยใหญ่ทำถือว่าเยอะ มากอาชีพหนึ่งก็คือการทำงานร้านอาหารหรือว่าการทำงานด้านบริการนะครับ เพราะยังไงนั้นก็เหตุผลของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นผมก็จะมาพูดถึงเหตุผลที่ผมทำงานร้านอาหารว่าเพราะอะไรผมถึงทำงานร้านอาหารนะครับผมมีอยู่สี่เหตุผลด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ เหตุผลที่หนึ่งนั้นสำหรับผมถือว่าการทำงานการทำงานร้านอาหารนั้นถือว่ามีเกียรตินะครับมีเกียรติยังไงก็คือเวลาที่ลูกค้าเข้ามาทานอาหารในร้านที่เราทำเนี่ย เขาจะพูดจาสุภาพแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนเรียกเราว่าน้องเรียกเราว่าพี่คือ คือการเรียกแบบนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองถึงแม้ว่าตัวเองจะจากบ้านมาเป็นแรงงานข้ามชาติก็ไม่มีใครดูถูกนะครับตอนเวลาเราทำงานก็ไม่มีใครดูถูกเขาพูดจากับเราดี นะครับอันนี้คือเหตุผลแรกก็คือรู้สึกว่ามีเกียรติมีเกียรติในอาชีพเรารู้สึกว่าเวลาเราทำงานแล้วเราสูงส่ง นะครับอันนี้คือ เหตุผลแรกนะครับ เหตุผลข้อที่สองนะครับก็คือได้ความรู้ใหม่ๆนะครับถ้าเราอยู่บ้านเราก็เราจะรู้แต่วิธีการทำไร่ทำนาวิธีการบ้านๆที่พ่อแม่เรา สืบสานทำกันมาแต่ถ้าเรามาอยู่ในเมืองใหญ่อย่างเชียงใหม่นี่ก็เราได้เรียนรู้อย่างพวกเอออาหารแบบนี้แบบนี้หน้าตาแบบนี้ที่บ้านเราไม่เคยมีอย่างพวกปลาแซลมอนพวกเนี้ยผมอยู่บ้านผมก็ไม่เคยเห็นปลาแซลมอนในพวกสเต็กเนื้อความสุกประมาณเท่านี้เท่านี้ไวน์มันต้องประเทศนี้ของประเทศนี้ประเทศนี้รสชาติจะจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ไวน์จะเปิดแบบนี้นะครับถ้าเราไม่มาอยู่ในเชียงใหม่ถ้าไม่มาทำร้านอาหารความรู้แบบนี้นี้ถือว่าไม่มีนะครับแล้วก็การวางจานการวางอะไรมารยาทในการทานร้านอาหารพวกนี้ ถ้าเราไม่มาอยู่ร้านอาหารเราจะไม่รู้นะครับอันนี้คือมันเป็นที่ทางร้านเขาจัดหาบุคลากรที่มีความรู้มาเทรนให้กับพนักงานไอ้พวกนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับ อีกความรู้อีกอันหนึ่งที่เราได้จากตรงนี้ก็คือเวลาที่เราไปบริการลูกค้าแล้วก็คือเราต้องยืนอยู่ใกล้ๆลูกค้าลูกค้าก็จะคุยกันความรู้ต่างๆอย่างพวกหมอก็จะคุยกันเรื่องความรู้เกี่ยวกับหมอในโรงพยาบาลเกี่ยวกับตัวยาเกี่ยวกับโรคต่างๆถ้าพวกทนายความมาคุยกันก็อีกแบบหนึ่งเราถ้าเราได้อยู่ร้านอาหารนานแล้วได้ไปบริการลูกค้าอย่างใกล้ชิดนะเราก็จะได้มีความรู้ หลายๆรูปแบบที่เราแบบหาเรียนในโรงเรียนแทบจะไม่ได้ความรู้บางอย่างนะครับอันนี้คือเหตุผลข้อที่สองนะครับสามได้พัฒนาภาษานะครับถ้าเราอยู่บ้านเราเราอาจจะดูทีวีเราจะเห็นการพูดภาษาไทยแล้วเราคิดว่ามันง่ายนะครับแต่ถ้าเรามาอยู่ในเมืองภาษาที่เราเขาใช้จริงๆมันเป็นยังไงเราก็ได้พัฒนาไปในตัวบางทีเรามาเมืองไทยใหม่ๆเราก็อาจจะพูดภาษาไทยไม่เป็นพอทีนี้พอมาเริ่มคุยกับลูกค้าทุกวันทุกวันเริ่มคุยกับ เพื่อนร่วมงานทุกวันก็บางทีก็พูดคล่องไปโดยไม่รู้ตัวนะครับแล้วแล้วบางทีเราอาจจะอังกฤษภาษาอังกฤษเราอาจจะพูดเป็นเราอาจจะอาจจะเก่งอยู่แล้วในระดับหนึ่งแต่ถ้าเรามาเจอสถานการณ์จริงแบบนี้เราก็อาจจะเก่งขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับภาษาที่เราไม่ได้ใช้ถ้ามันมันนานไปมันก็จะฝืดแต่ถ้าเรามาใช้แบบนี้คุยกับลูกค้าแบบนี้จริงๆเราก็ได้พัฒนาไปภาษาในตัวนะครับหรือบางทีถ้าเรามีเพื่อนเป็นต่างชาติอย่างพวก ชนเผ่าต่างๆเราก็จะได้เรียนรู้ภาษาของเขาไปด้วยนะครับอันนี้ก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็พัฒนาภาษา ที่สามหรือว่าภาษาที่สองไปในตัวนะครับอันนี้คือข้อดีข้อที่สามนะครับและข้อสุดท้ายก็คือมันสุจริตนะครับทุกครั้งที่เรา เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้มามันสุจริตเวลาเราจะส่งให้คนทางบ้านส่งให้ครอบครัวส่งให้พ่อส่งให้แม่เราทางราชการไปใช้สอยเนี่ยเราก็อุ่นใจได้เราก็แบบส่งมันมีความสุข นะครับก็คือเพราะว่าเงินมันสะอาดเงินมันมันเป็นงานที่สุจริตไม่ได้ไป คือเป็นงานสุจริตอะเอาจริงๆก็คือมันงานนี้งานทุกงานมันก็แทบจะสุจริตนั่นแหละถ้าอยู่ในเมืองไทยนะครับ ก็คืออันนี้คือสี่หลักการสี่เหตุผลที่เป็นความคิดเห็นของผมโดยเฉพาะนะครับอันนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับแล้วท่านผู้ชม ก็ ไม่ต้องไปน้อยใจนะครับว่างานที่ทำอยู่อาจจะเป็นงานยังไงยังไงขนาดผมทำงานแบบนี้ผมจากบ้านมาไกลผมยังไม่น้อยใจในวาสนาของตัวเอง ก็คืองานทุกงานมันก็มีคุณคุณค่าของมันแล้วก็ทุกคนที่ ทุกคนที่มีงานทำไม่รอ ขอตังค์พ่อแม่กินทุกคนเป็นคนมีค่านะครับก็ขอฝากเพียงแค่นี้นะครับขอบพระคุณมากครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรกด คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
Just run away with me, darling.